สวัสดีครับ
<chuckles>
โจฮักนะสารคาม
สุดยอดครับ
วันนี้อากาศหนาวนะท่านคนสัญจร
ก็เย็น ๆ เยือกเข้ามานะครับมันแบบ
กำกำลังจะบอกว่านะท่านคนสัญจร
<chuckles> คือมันซึมเข้ามา ประจวบกับ
นะฮะ
เอ่อ ได้ดูข่าวในยูทูบก็เกี่ยวกับเรื่องโควิดนะครับ ซึ่งมันก็กระจายเร็วมากอะ
ครับผม
อืม ก็เลยมาแนะนำกันว่า มาพูดคุยกัน
คนสัญจรจริงๆแล้วคนเราเนี่ยก็จะเกิดความเครียด
อืม ใช่ ๆ
ถ้าถ้ามีภาวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ
อือฮึ ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเงินทองความเป็นอยู่เป็นกินนะ
อืม อืม
และอีกอย่างท่านผู้ชมก็คือว่าโควิดนี่แหละ
อืม อืมมัน
โรคภัยที่มาก้ำกลาย
ใช่ มันเป็นอะไรที่หลาย
นะครับ
ๆ คนก็อาจจะไม่อยาก ไม่อยากออกจากบ้านเลยล่ะ
จะฝากกับรัฐบาลไม่ได้คนสัญจรนอกจากตัวเราที่จะมีการป้องกันเอง
อืม ป้องกันตัวเราเองนะครับ
นะป้องกันตัวเราเอง
ไม่ต้องสนใจห่าเหวไอ้พวกนั้นหรอก เราก็อยู่ห่าง ๆ กันเอาไว้
อ่าฮะ
นะครับ ดูแลตัวเอง ตื่นเช้ามานี่ น้ำอุ่น ๆ นี่ ทานก่อนเลย
ครับผม
ทานให้ไวรัสหรือเชื้อต่าง ๆ ในลำคอลงไปในท้องเราให้มากที่สุดนะครับ
เวลาเราไปไหน
ครับ
นะครับก็อ่าพูดง่ายๆก็คือว่าต้องมีแมสติดตัว
อา มีแมสแล้วก็
ในกระเป๋าอย่าลืม
กินกา กินกาแฟโอวัลตินนี่ น้ำเย็นอย่าไปแตะมัน แล้วก็ทานอุ่น ๆ โอวัลตินร้อน
ครับ
อย่างเงี้ย ทานลงไปเลย
เราก็จะมาพูดถึงการเข้าเรื่องเลยนะท่านผู้ชม
ใช่เข้าเรื่องเลยดีกว่า
อ่าจริงๆแล้ววันนี้หัวข้อที่เราจะพูดก็คือเส้นเลือดฝอยในสมองแตก
อืม โอ้ มัน
ซึ่งมันทำให้เป็นอัมพาตได้คนสัญจร
ก็ เออ ก็เหมือนกับช่องยูทูบช่องหนึ่งที่ผมอ่านนะ
นะฮะ
เส้น เอ่อ เขาบอกว่าเส้นเลือดฝอยในสมองแตก อืม
คนสัญจรรู้ไหมเส้นเส้นเลือดฝอยมัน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 ก็จะมีเส้นเลือดใหญ่ใช่ไหม
เออ ใช่ ๆ
เส้นเลือดใหญ่แล้วก็จะมีเส้นเลือดฝอยที่อ่าแผ่ไปตามอวัยวะต่างๆนะครับ
อาใช่ค่ะ ใช่
อ่าในสมองของเราเนี่ยเพื่อที่อ่าทางหัวใจนี่ก็เลี้ยงไม่ทันก็จะแตกนะครับ
เอ๊ะ อย่างงี้เรา มันส่ออาการเป็นยังไงบ้าง ไอ้เส้นเลือดฝอยเนี่ย
คือจริงๆแล้วนะคนสัญจร
อาการที่ อืม
พูดถึงสาเหตุก่อน
เออสาเหตุเลย
อ่า สาเหตุก็คือไขมัน
อืม อ
ในเส้นเลือดที่มากเกินไป
ื ม
นะครับ
ไขมันในเลือดนี่มากเกิน
มากเกินไป
หรือว่าความ
นะครับ
ความหนืดของเลือด
ใช่
อืม มันก็จะมีมากขึ้นด้วย
ครับ ทีนี้อาการท่านผู้ชมอาการก็จะมาเล่าให้คนสัญจรและก็เอาแฟนคลับ
อืม ใช่ครับผม
นะครับเรามาชี้แจงกันว่า
อืม
อาการนี้ก็คือ เส้นเลือดอ่าเส้นเลือดฝอยในสมองก่อนที่มันจะแตกหรืออะไรเนี่ยมันก็มีสาเหตุก็คือไขมันใช่ไหม
อืม ๆ ไขมันแล้ว
ไขมันไปอุดตัน
แล้วมันบ่งบอกเป็นสัญญาณเตือนไหม?
เวียนหัว
อ๋อ หนึ่ง ล่ะ
มีอาการอาเจียน
อา สอง
อันนี้เกี่ยวกับทางหัวก่อนนะ
อา ๆใช่ครับ
เวียนหัวอาการอาเจียนมีอาการมึนงง
มึนงง
เวลาคนสัญจรพูดอะไรนี้ผมรู้สึกว่าจะงนเงินงนเงินแล้วก็
สะลึมสะลือ ประมาณเนี้ย
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องคือพูดง่ายๆสื่อสารกับคนอื่นไม่ค่อยรู้เรื่อง
อือฮึ คือ คือตัดสินใจช้า ความคิดช้า
ใช่ก็คือสมองมึนงงว่างั้นเถอะทีนี้พูดถึงสายตา
อืม
เมื่อกี้เราก็คือว่า
เกี่ยวกับเส้นประสาทของสมอง
ใช่ มึนหัวมึนงงทุกอย่างนะทีนี้สายตาเนี่ยท่านผู้ชมมันก็จะมีอาการเบลอ
อา เบลอพร่ามัว
ตาพร่ามัว
มองอะไรก็เป็นภาพซ้อน อะไรอย่างงี้เปล่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
แล้วทีนี้เราก็จะมาพูดถึงแขนขา
อืม
อ่ะไออวัยวะของแขนขาแล้วเมื่อกี้ตานะ
มันเกิดเหตุการณ์ยังไง อา เมื่อกี้ตาแล้ว
อ่าแขนขาก่อนอ่าเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงปากถึงอย่างอื่นนะ
อืม อา ครับผม
เอาพูดปากก่อนก็ได้
อืม
ปากเบี้ยว
อ๋อ
ตาเอียง
ตาเอียง
มุมตามุมปากตก
อ
มุมืปากตกหมายถึงว่ามันจะสูงต่ำไม่เท่ากัน
ม ใช่ๆๆอืม
นะครับ ตาเอียงตาเขตาเอียงอย่างที่เขาพูดกันนั่นแหละ
อือฮึ อ้อ
เอาทีนี้ส่วนสมองก็มึนงงอย่างที่เราบอกกันนะ
ใช่ใช่ครับ
แขนขามือไม้
แขนขาเป็นไง มันส่ออาการ
อ่อนแรง
อ่อนแรงแล้วมีเป็นเหน็บชาบ่อย ๆ อย่างเงี้ย
ใช่อ่อนแรงคนสัญจรแล้วก็ไม่ค่อยมีแรงนะครับ
อืมนี่ก็ อืม
มีแรงแล้วก็มันก็จะมีสาเหตุหนึ่งอย่างแฟนคลับที่ผมพูดมาเนี่ยนะ
อะฮะ
เขาบอกว่าไขมันเลวของเขานี่มากมายไข
อ๋อ มันมีเยอะเกินไป
แต่ว่าเราเท้าความเดิมว่า
อา ครับ
เอ๊ะคุณโจ
อืม
เขาบอกว่าเขายังมึนหัวอยู่
อืม
มึนหัวเอ่อพี่เคยคุยกับผมใช่ไหมว่า
อืม
อ่าเฮียเคยคุยกับผมใช่ไหมว่าเฮียสูบบุหรี่จัด
ครับ
วันละสองสามซอง
โอ้
ซองหนึ่งก็แย่สองซองก็แย่สามซองก็แย่ทีนี้เขาบอกว่ากินสมุนไพรเข้าไปแล้วคุณโจรู้ไหมว่ามันมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ครับผม <laughs>
คุณสัญจรรู้ไหมว่าอะไรเป็นพฤติกรรมเขาใช่ไหม
ก็พฤติกรรมของเขา เพราะว่าต่อให้ดีขนาดไหน คุณยังเติมเข้าไป เติมเข้าไป เติมเข้าไปเนี่ย
คือสมองเอ่อคือสมองของคนเราเนี่ยท่านผู้ชม
มันก็ไม่น่ะ อืม ครับ
มันก็จะมีการรับรู้ใช่ไหม
ใช่ ๆ ๆ
อ่าอ่าอาจจะมีการทักทายการรับรู้แต่ทีนี้สมองเขามึนงงนะท่านผู้ชมประสาทเขามึนงง
อืม ครับ
นะครับอาจจะเป็นทันทีทันใดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ใช่ แล้วลุก
ทำให้เส้นเลือดในสมองเส้นเลือดฝอยในสมองแตกก่อน
อืม อาจจะลุก นั่งอยู่ดี ๆ ลุกพรวดขึ้นมาปุ๊บ ล้มครืน
โรควูบ
โรควูบ
ครับ
เกิดขึ้นกับไม่เลือกอายุแล้วก็บุคคลนะครับ <chuckles>
คือคือ
มันไม่เลือกนะ
คือคือในทางอ่าในทางปฏิบัติต่างๆของพฤติกรรมของผู้ป่วยเนี่ย
อืม ใช่
คนสัญจรว่ามีมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นการกิน
การกิน
การใช้
ใช่
ความวิตกกังวล
ใช่ครับผม
ทางด้านเศรษฐกิจ
โอ้ มัน
ไล่นายกนายกไม่ออกไปเครียดอีก
มันผ ผสมกันมาหมดครับผม
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วนะครับความวิตกกังวลหรือโรคเพนแพนิคเนี่ย
อืม อืม
นะครับคือมันทำให้เรานะครับปวดเศียรเวียนเกล้า
ใช่ครับผม
และนะครับประกอบด้วยไขมันอุดตันที่อยู่ในเลือดหลอดเลือดเราเนี่ยมากมายเพราะฉะนั้นแล้วเราจะใช้สมุนไพร
ร่างอืมในหลอดเลือด เยอะ อานี่เลย
นะครับ ที่จะมาบำบัด
อาการพวกนั้น
อาการที่ว่าเส้นเลือดแก้เส้นเลือดฝอยในสมองแตก
ใช่ครับผม
นะครับ
อืม
เพราะว่ามันจะส่งผลทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตท่านผู้ชม
ใช่ครับ
สมุนไพรชนิดนี้เป็นสมุนไพรที่มีรสขมปลาเผ็ดอ่าเผ็ดปลาขมฝาดเล็กน้อย
อา อะฮะครับผม
นะครับ เป็นสมุนไพรที่อยู่ข้างกายเราก็คือชื่อ
คือ นี่ครับ หนุมานประสานกายนะครับ
หนุมานประสานกายนะท่านผู้ชมอาคนสัญจ่รเราเรามาคุยกันสักนิดหนึ่งว่าเกี่ยวกับหนุมานประสานกายเนี่ย
ใช อืม ครับผม คือ
ถ้าเราใช้ทั้งต้น
อาก็ได้
ในการต้มดื่ม
ครับผม
นะครับไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นใบนะครับกิ่งดอกอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเกี่ยวกับสมุนไพรหนุมานอ่าหนุมานประสานกายที่อยู่ข้างกายโจเนี่ย
อืม ใช่ ใบใบ ใบของเขาจะเป็นช่อ อย่างงี้ครับ
ปลายใบจะแหลม
ใช่ครับจะเป็นช่อ
นะครับ
นี่
ครับ
สุดยอดนะครับ อืมจะเป็นช่อ
สรรพคุณข้อนี้ที่เรายกประเด็นขึ้นมาพูดเนี่ยคนสัญจร
ครับผม อะฮะ
ก็จะเกี่ยวกับแก้เส้นเลือดฝอยในสมองแตก
ใช่ครับ
ซึ่งทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยแล้วก็เป็นอัมพาตและสรรพคุณที่โดดเด่นคือนะครับ
อัมพาต อืม
ทำให้เลือดลมไหลเวียนได้สะดวกและอะไรได้เลือดเสียที่อยู่ข้างค้างอ่ะ
อ๋อ เขา เขาไปช่วยฟอกเลือด
มัน
อา
กระจายกระจายเลือดกระจายเลือด
ละลายละลายลิ่มเลือด
ได้ดี
ลิ่ม ลิ่มเลือด ก็คือเลือดที่จับตัว
เป็นก้อนที่อยู่ภายใน
เป็นก้อนนะครับ มีความหนืดนะครับ
อ่า อ่ามีความหนืดที่อยู่ภายใน
ให้ ให้เขาแบบ อ่อนตัวลงกระจายเลือดได้ดี ไหลเวียนได้สะดวกนะครับตัวนี้
ใช่ครับ สมุนไพรชนิดนี้นะครับเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณมากมายหลายข้อ
เออ เยอะครับ
นะครับแต่ว่าคนสัญจร
เออ อืม
วัณโรคเราว่าอ้าวว่ามาเลย
เออ แก้ไอก็ได้ นี่
และโยงไปถึงโควิดนะ
ใช่ครับผม สุดยอดเลย
นะครับ เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการบำบัดโรคหลอดลมอักเสบนะครับ
อืม คือโรคทางเดินหายใจนี่แหละ พวกตั้งแต่ปอดขึ้นมาเนี่ยได้หมดเลยเนี่ย
ใช่ เป็นไอเป็นหวัดภูมิแพ
ใช่เป็นหวัด
้
ภูมิแพ้ต่าง ๆ
หอบหืดได้ด้วย
หอบหืดก็ได้ด้วย
อ่าฮะ
ครับผม แล้วก็ เอ่อ วัณโรคปอด
วัณโรคปอดด้วยท่านผู้ชม
อืม สุดยอดครับ
ทีนี้เราก็จะมาพูดกันว่าโดยรวมเนี่ยจริงๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดฝอยในสมองแตก
อืม ครับ
ซึ่งทำให้เป็นอัมพาตเนี่ยและไปสลายลิ่มเลือด
อืม นี่
และนะครับกระจายกระจายเลือดที่ค้างค้างอยู่เนี่ย
ครับผม
ให้มันเดินสะดวกท่านผู้ชม่เอาพูดง่ายๆเลยคือพูดพูดง่ายๆคือทำให้เลือดเดินสะดวกว่างั้นเถอะนะครับ
ใชๆ ๆ เออ <chuckles> คือ ลัก วิธีการใช้นี่ เราจะใช้กี่ กี่ช่อช่อใบ
เอาคนสัญจร
อืม
คุณพูดเลยว่า
อืม
คิดว่ากี่กี่ช่อ
เก้า ช่อนะครับ คือใบ การเก้าช่อเราเด็ดมาอย่างนี้นะ
การต้ม การต้มแต่ละครั้ง
ครับผมใส่น้ำเนี่ยก็
ลิตรครึ่งถึงสองลิตร
ลิตรครึ่ง ถึงสองลิตร
นะครับผม
ต้มเดือดสักห้านาที
เช้ากลางวันเย็น
ครับผม
ครั้งละหนึ่งแก้วหลังอาหาร
ครั้งละหนึ่งแก้วนะครับ
หลังอาหารนะท่านผู้ชม
คือเป็นอะไรที่สุดยอดเลยในสภาวะโควิดอย่างนี้
อ่าฮะ แล้วอย่าลืมนะว่าสมุนไพรชนิดนี้
อืม
หนุมานประสานกายไม่ว่าจะเป็น
อืม
วัณโรค
ครับ
แม้แต่วัณโรคปอด
อ่าหอบหืด
หอบหืดภูมิแพ้
อ่า
โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจหลอดลมอักเสบ
ไอเรื้อรังไอ
แก้ไอ
โอ้
<coughs> คนสัญจรมีเสมหะที่มากมาย
สุดยอดนะครับ ใช่ครับเสมา
และนะ และที่สำคัญนะ
อืม
ไวรัส
โอ้เขาฆ่าช่วยไวรัสในระบบทางเดิน
อันนี้จากงานการวิจัยเลยนะจากงานการวิจัยที่โจมาพูดวันนี้
ใช่ครับ คือ คือไปดูได้หาดูได้ใน Google หรือ
ครับ
อะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับหนุมานประสานกาย คือหลายๆตำรับยาก็ แผนปัจจุบันนะ ก็จะสกัดจากเขานี่แหละ
ใช่ ใช่ครับ
คือพวกยาแก้ไอทั่วไปเนี่ยก็
ครับผมอือฮึ
นี่แหละครับเพราะว่าหามาปลูกไว้ครับ
อ่าฮะ
คือถ้าใครไม่รู้ก็ แถวแถวถนนรังสิตนครนายกคลองสิบห้านะมีเยอะ
คือจริงๆแล้วอาโจก็จะแนะนำร้านร้านร้านสมุนไพรนะครับก็คืออยู่ร้านพี่วาสนาสมุนไพรนะครับ
ครับผม อ่าครับผม
องครักษ์นะครับ
อืม
คลองสิบห้า
ครับผม
นะครับก็ไปหาพี่วาสนาสมุนไพรได้เลยนะท่านผู้ชม
คือไปดูได้ครับไปหาแถวนั้นแหละ
อ่าไปดูได้แล้วสมุนไพรนะ
อืม
อ่าทั้งคลองเนี่ยมีสมุนไพรร้านเดียว
ใช่
นะครับ
ก็จัดหาดูกันก็เอามาปลูกไว้เป็นไม้ประดับก็ได้
ครับ จริงๆแล้วนะโจโจว่าจะอ่าลงไปเอากับพี่วาสนาอยู่ประมาณสัก
อืม
ดีสักประมาณอาจจะร้อยกว่าต้น
แต่ว่ามันติดโควิดอยู่นี่ครับ <laughs>
นะครับ มันติดโควิดท่านผู้ชมก็เลยลงไปไม่ได้นะครับเพราะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับแฟนคลับที่อยากได้ก็ช่วงนี้ก็ต้องไปเอง
ครับผม อืม ครับผมหรือว่าก็กำลังออกดอกเลยสวยเลยแหละ
ต้องไปเอง อันนี้ก็แก้ไอเหมือนกัน
อ่านี่ก็แก้ไอนะครับไอ้ตัวนี้ต้นโปร่งฟ้านะ
โปร่งฟ้านี่ก็แก้ไอท่านผู้ชมก็สามารถต้มด้วยกันได้
โอ้ นี่เขาก็มีงานวิจัยที่เยอะเหมือนกัน
คนสัญจร
อืม
ผมมีสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง
เออ
ที่จะมาต้มใส่กันกับสมุนไพร
อ๋อเหรอ ตัวไหนครับตัวไหน
หนุมานประสานกาย
ลืมไป
หินฟ้าแลบ
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปเอามาให้ดูนะแต่ว่าเรามีไม่เยอะแค่นั้นเองเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอา
ได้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  ครับผมเอา เอาเฉพาะใบก็ได้ไหม
คนสัญจรพูดกับแฟนคลับไปก่อนเลยนะ
นี่ครับคือเป็นอะไรที่ คือจัดหามาปลูกเพื่อเราจะใช้งาน คือคนในบ้านหรือครอบครัวจัดหาง่าย คือยาแผนปัจจุบันอะไรต่างๆนี่ เขาก็ผลิตจากสมุนไพรล่ะครับ แต่ว่าเขาไม่บอกเราว่า สกัดจากตัวไหนตัวไหนตัวไหนนะครับนี่มาแนะนำกันให้เป็นความรู้กันโอ้
จริงๆแล้วสมุนไพรหินฟ้า
สุดยอดเลยเนี่ย
<laughs> สมุนไพรหินฟ้าแลบนี้ที่โจชำไว้นะครับแต่ว่าก็เหลือน้อยคงไม่ได้ให้แฟนคลับแล้วล่ะ
ครับผม ใช่ครับผมเพราะว่า
นะครับเพราะว่า
<chuckles> เราก็จะขยับขยายปลูกเหมือนกัน
อ่าเพราะว่าเพราะว่าไอเนี้ยอ่ามันก็ไม่ใช่ว่าไม่เชิงยาก
เออ อืม แต่ว่า
บางทีชำก็ติดยาก
ก็จะใช้เวลาหน่อย
เออใช้เวลาหน่อยนะท่านผู้ชม
อืม นี่ก็สุดยอดนะ เกี่ยวกับไขมันเนี่ย
คือจริงๆแล้วนะครับสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ยถ้าเราจะเอามาต้มใส่กับสมุนไพรหนุมานประสานกายเนี่ยเราจะเอาใช้ประมาณ
อืม ครับ อืม
ห้าถึงแปด ใบแล้วกัน
อาใช่ๆๆ
ประมาณนี้นะครับ ก็คือ
ไอ้นี่ เก้า ช่อใบ ไอ้นี่ ห้าถึงแปดใบ
คนสัญจรอันนี้ก็คือสองวันสามารถเปลี่ยนสมุนไพรได้เลย
ใช่ สองวัน
อ่ากินประมาณสองวันท่านผู้ชม
สองวันครับ ยาจะจืดแล้ว
อ่า เดี๋ยวเรามาค่อยมาทวนกันอีกเนาะ
ครับผม
อันนี้คือจริงๆแล้วสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ยเป็นสมุนไพรที่นะครับ
อืม ครับ
เบาหวานความดันไขมันเส้นเลือดตีบตัน
อืม
เส้นเลือดแตกนะครับป้องกันการเกิดมะเร็งป้องกัน
ใช่ โอ
อ่า
้
ป้องกันเอกไอ้นี่ด้วยนะการเกิดเส้นเลือดตีบ
อ
แล้วก็เส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยหลอดเลือดแตกเนี่ย
ื ม
เพราะฉะนั้นแล้วสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ยเป็นสมุนไพรทางเลือก
ครับ เออ
ถ้าหากท่านใดมีก็สามารถที่จะเอามาต้มกันกับสมุนไพร
หิน ฟ ไอ้หนุมานประสานกายครับผมนี่
ประสานกายอ่า
สุดยอดครับ นี่แหละครับ เป็น สมุนไพรดีๆมาแนะนำกัน มาพูดให้กันฟัง อ่า ถ้าใคร สนใจก็อย่างที่บอกคลองสิบห้าเนาะ
ครับพี่วาสนานะครับคลองสิบห้าองครักษ์เข้าไปประมาณห้า
อืมลองไปดูแล้วกัน
ห้าถึงหกกิโลนี่แหละท่านผู้ชมประมาณนั้น
ก็ประมาณนั้นก็
นะครับ
คือสมุนไพรเยอะเป็น
ครับ
เป็นเกือบ เกือบพัน
เป็นแหล่งเลยนะเป็นแหล่งเลยอ่าเป็นแหล่งเลยของอ่า
อืม เกือบพันชนิดอ่ะ อืม เยอะมากๆ
นครนายกองครักษ์นะท่านผู้ชมคลองสิบห้าพี่วาสนาสมุนไพรนะครับ
<laughs> ครับผม อืม ใช่
แล้วทีนี้คนสัญจรเรามาสรุปกันสักนิดหนึ่ง
เออ สรุปกันเลย
นะครับ วันนี้เราก็จะมาสรุปกันท่านผู้ชมว่าเป็นสมุนไพรทางเลือกก็คือสมุนไพรหนุมานประสานกาย
อ่า ครับผม
เราก็จะเอาประมาณ
เก้าช่อใบครับ
ในการที่จะมาต้ม
ต้มดื่ม
น้ำก็จะประมาณหนึ่งลิตรครึ่ง
ลิตรครับผมถึงสองลิตร
ถึงสองลิตร หรือถ้าเรามีสมุนไพรหินฟ้าแลบเราก็จะเอาประมาณ
หินฟ้าแลบ
ห้าถึงแปด ใบนะท่านผู้ชม
ครับผม
เอามาต้มใส่กันนะครับ
อืม
ต้มใส่กัน
แจ่มแจ่มเลย
เราก็จะกิน หลังอาหารตอนเช้ากลางวันเย็นนะครับครั้งละประมาณหนึ่งแก้ว
คือ ก็ ครับผมเพื่อ เพื่อ
กินขณะอุ่นๆ
เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเรา
ใช่
อืม
ไขมันอุดตัน
ใช
นะครั่บก่อนที่เส้นเลือดฝอยในสมองแตกที่จะทำให้เป็นส่งผลเป็นอัมพาต
อืม อัมพฤกษ์อัมพาต
เพราะว่าเป็นสมุนไพรที่ทำให้เลือดกระจายเลือดลมได้ดี
และก็ ใช่
นะครับเลือดที่ค้างค้างอยู่ใน
และ
อ่าอยู่ในสมองของเราเส้นเส้นเลือดของเราเนี่ย
สมอง ให้มัน
มันก็กระกระจาย
หมุนเวียนได้ดี
หมุนเวียนได้ดีเพราะฉะนั้นหนุมานประสานกาย
<chuckles> อืม
ก็น่าจะเป็นสมุนไพรทางเลือกที่หาได้ง่าย
ครับผม
นะครับตามร้านต้นไม้ท่านผู้ชมลองถามดูนะครับว่า
อา ลองสาบ
มีหรือเปล่านะครับ
สอบถามเขาดู หรือว่าสั่งเขา ให้เขาสั่งให้ก็ได้
ใช่
ก็ง่าย ๆ สบาย ๆ นะครับ
เป็นสมุนไพรที่ช่วยแก้อาการปัจจุบันทันด่วนก็คือแก้อาการเกี่ยวกับโรคหลอดลมอักเสบ
เออ ใช่ โรคทางเดินหายใจ หรือว่าต้านโควิดพวกนี้แหละ เตรียมตัวไว้
ใช่ไวรัสท่านผู้ชม
ร่างกายเราแข็งแรงมันก็มาไม่ได้
ไม่ได้คนสัญจร
อืม นี่แหละครับ
ไปไหนก็ขอให้ใส่
<chuckles> แมสนะครับ
แล้วก็กินร้อนช้อน
ปิด กู
ถูสบู่ทุกวันท่านผู้ชมถูสบู่บ่อยๆนะครับ
ใช่ครับผม ร้านไหนที่ไม่เจลก็กด ล้างมันเถอะมือเออ
ครับ ถ้าไปซื้อเจลก็เจลขอให้เป็นเจลแท้นะท่านผู้ชมอย่าอย่าเจลปลอมนะครับ
<chuckles> ครับผม อา
แต่ที่สำคัญคือสบู่นะหาง่ายมากที่สุด
ใช่ๆ
นะครับ
ๆๆนี่แหละ
เพราะฉะนั้นแล้วเราคนไทยนะครับ
เออ
แม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านหรือแม้แต่ทั่วโลกเลยนะครับ
ครับผม
กินร้อนช้อนกูถูสบู่
อืม
บ่อยๆนะครับแล้วก็ป้องกันไปไหนก็ใส่แมส
ครับผม <chuckles> ป้องกันตัวนะครับ อย่าไปสนใจคนอื่น เราป้องกันตัวของเราให้ดีที่สุด
ครับ
อืม ให้ติดเป็นนิสัย ก็คือใส่หน้ากาก ใส่แมสพกติดตัวไป
ด้วยความปรารถนาดีจากโจฮักนะสารคาม
คนสัญจร Channel ครับผม
ในการแก้เส้นเลือดในเส้นเลือดฝอยในสมองแตกก่อนที่จะทำให้เป็นอัมพาต
อืม ครับ ผม หรือว่า
สมุนไพร
สมุนไพรหิน ไอ้หนุมานประสานกายครับผม นี่ใบของเขา <laughs>
คุณจะหินอยู่เรื่อยนะอันนี้หินเนี่ยเนี่ยหินเนี่ยเนี่ยหินอยู่นี่
อ๋อ มันหินนะครับผม
<laughs> หินฟ้าแลบท่านผู้ชม
สุดยอดครับ
สวัสดีครับ
<chuckles> สวัสดี อา คุณโจ
เอาว่า
อ่า มีข้อห้ามยังไงบ้างครับ ของหนุมานประสานกาย
จริงๆแล้วข้อห้ามหนุมานประสานกายเนี่ยจริงๆสรรพคุณมันมีมากมายแต่มันก็จะมีข้อเสียอยู่
ครับผม อืม ข้อเสีย
นะครับ ข้อห้ามก็คือนะครับคนที่เป็นโรคหัวใจห้ามใช้สมุนไพรหนุมาน
ประสานกาย
ประสานกาย
และสตรีมีครรภ์ล่ะ
ห้ามกินเช่นกัน
เช่นกัน อ๋อ
และอีกข้อหนึ่งนะท่านผู้ชมก็คือว่าคนที่มีไข้สูงก็ห้ามกิน
ครับ อืม ครับผม
สมุนไพรชนิดนี้นะครับ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคนสัญจรก็คือว่าผมออกกำลังกายมาใหม่ๆเนี่ยหัวใจกำลังเต้นเนี่ยกำลังเต้นเร็วเนี่ย
คือ อาๆอา ครับ
แล้วอยู่ๆนะอย่างแฟนผมเนี่ย
อา
ต้มน้ำสมุนไพร
เอามาให้ดื่ม
มาให้ดื่ม
ก็ไม่ได้
พอดื่มเข้าไปท่านผู้ชมมันจะไปบีบรัดหัวใจนะครับ
ครับผมอา
มันจะไปกดหัวใจ
นี่แหละครับ
เพราะฉะนั้นหลังออกกำลังกายห้ามกินสมุนไพร
ครับ
หนุมานประสานกาย
หนุมานประสานกาย
นี่ก็คือข้อห้ามนะท่านผู้ชม
ข้อห้ามนะครับ